พิ้งกี้อาจติดคุก ห้าหมื่น ปี คดี Forex-3D เคนโด้ เกรียงไกรมาศ พิธีกรรายการข่าว ออกรายการแฉของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม และอธิบายแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ว่านางสาวสาวิกาไชยเดช นักแสดงชื่อดัง อาจติดคุกสูงสุดถึง ห้าหมื่น ปี พิธีกรรายการข่าวรายนี้ ที่ติดตามคดีดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงที่เริ่มมีผู้เสียหายร้องเรียนให้หน่วยงานภาครัฐคุ้มครอง เผยว่าแม้คดีนี้ยังไม่มีการพิพากษา แต่ขณะนี้พิ้งกี้สาวิกาและคนในครอบครัวถูกคุมขังระหว่างรอการพิจารณา ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าอาจถูกคุมขังไปจนถึงศาลพิจารณาคดี เคนโด พิธีกรรายการข่าว เผยในรายการแฉว่า คดีฉ้อโกงประชาชนนั้น โกงหนึ่งคนก็อาจจะโดนโทษจำคุก ห้า ปี ดังนั้นถ้าหากมีผู้เสียหายประมาณ หนึ่งหมื่น คน ก็อาจต้องติดคุกนานถึง ห้าหมื่น ปี แต่ทั้งนี้กฎหมายให้จำคุกในคดีฉ้อโกงได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี จึงอาจได้รับโทษถึง ยี่สิบ ปีเลยก็ได้ ซึ่งคดีฉ้อโกงนั้นเป็นหนึ่งในคดีที่ไม่มีการลดหย่อนโทษ เช่นเดียวกับคดีข่มขืน อย่างไรก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับการต่อสู้คดีในชั้นศาล ว่าจะมีความผิดจริงหรือไม่ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ